สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีเครื่องมือช่างแบรนด์ใหม่ๆมารีวิวให้ชมกัน ตัวนี้จะเป็นของ TEXUSBULL นะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งทำตลาดมาไม่นานนี้นะครับ แต่ว่ามีความน่าสนใจดีมากเลยนะ วันนี้ผมเลยเลือกมารีวิวให้ชมหนึ่งตัว จะเป็นสว่านกระแทกไร้สาย สาม ระบบ สามารถเจาะปูนได้นะ ตัวนี้รหัสชื่อรุ่นของเขาก็จะเป็น ที เอ็กซ์ เก้าหกสามสาม มีรับประกันมอเตอร์ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้มานะครับ จุได้เยอะพกพาสะดวก มีอุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานมาอีก สามสิบสาม ชิ้น แบต สอง ก้อนแท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์แบบไร้แปลงถ่าน แรงบิดสูง ห้าสิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็คอสั้นกระทัดรัดแค่ สิบหก เซนติเมตรเท่านั้นนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเซตนี้เนี่ยจะได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะ เปิดมาก็เจอในส่วนของคู่มือการใช้งานพร้อมกับใบรับประกันสินค้า กระเป๋าใส่เครื่องมือช่างนะครับ ขนาดกำลังดี ด้านบนก็จะมีซิป มีกระเป๋าเล็กๆด้านข้างอยู่สองข้างด้วยกัน มาดูรายละเอียดของตัวสว่านกันบ้างนะครับ ขนาดนี้ต้องบอกว่าเล็กกระทัดรัดดีมากเลยนะ คอสั้นแค่ สิบหก เซนติเมตรเท่านั้น สามารถใช้งานในพื้นที่ที่คับแคบได้สะดวกแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น โทนสีของเครื่องมือก็จะเป็นโทนสีดำน้ำเงินแบบนี้สวยๆดุๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีปั๊มโลโก้นูนขึ้นมา TEXUSBULL นะ รายละเอียดของชิ้นงานก็ถือว่าทำได้สวยงามเรียบร้อยดี ด้ามจับก็จะมีการหุ้มยางทำลวดลาย texture แบบนี้นะ จับได้แน่นถนัดมือ แล้วก็ฝั่งนี้จะบอกสเปคของตัวเครื่องแรงดันแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ max นะครับ สามารถจับดอกสว่านได้สูงสุดใหญ่สุดนะครับ ก็คือ สิบ มิล มอเตอร์ brushless แรงบิดสูงสุด ห้าสิบห้า นิวตัน ความเร็วรอบนะครับ จะมีอยู่ สอง ระดับนะ ศูนย์ถึงห้าร้อย แล้วก็ ศูนย์ถึงสองพัน อาร์ พี เอ็ม และด้วยความที่ว่ามันเป็นสว่านกระแทก ก็จะมีบอกอัตราการกระแทกมาให้ด้วย ศูนย์ถึงเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ ศูนย์ถึงหนึ่งหมื่นแปดพัน บี พี เอ็ม มันก็จะเป็นแบบ สาม ระบบนะ ขันสกรูปรับ torque ได้ถึง ยี่สิบ ระดับนะครับ และถ้าหมุนมาอีก step หนึ่ง ก็จะเป็นโหมดเจาะธรรมดาสำหรับงานเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะ พี วี ซี มาอีก step หนึ่งจะเป็นการเจาะกระแทกเอาไว้สำหรับเจาะปูนต่างๆ แล้วก็หัวสว่านที่ให้มาก็จะเป็นหัวเหล็กแบบนี้ จับดอกสว่านได้แน่นนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานที่ดี เดี๋ยวผมใส่ในส่วนแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะเป็น ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้ นะครับ แล้วในส่วนของขั้วก็จะเป็น ดี วาย แบบนี้นะ แบตเตอรี่เขาก็จะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมมกนะครับ มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งาน อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักหน่อยนะครับ มอเตอร์ brushless เสียงนิ่มๆนะตัวนี้ ความเร็วรอบเนี่ยสามารถควบคุมได้จากสวิตช์เลยนะครับ ยิ่งกดมากก็จะยิ่งหมุนเร็วมากขึ้น มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเห็นชัดเจนในพื้นที่ที่แสงน้อยหรือว่ามืด ปรับซ้ายขวาได้ตามปกตินะครับ อยู่ตรงกลางก็จะเป็นการล็อกสวิตช์แบบนี้ ด้านบนจะมีระดับความเร็วให้เลือกอยู่สองระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับสว่าน TEXUSBULL ตัวนี้สามระบบนะครับ มาดูในส่วนของแท่นชาร์จกันนิดหนึ่งนะ แท่นชาร์จเขาก็จะมีบอกไฟสถานะนะครับว่าถ้าขึ้นไฟลักษณะแบบนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ ส่วนสเปค Output ดี ซี ยี่สิบ โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ถ้ามาชาร์จกับแบตเตอรี่ สอง แอมป์ที่มีมาในเซ็ตก็ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆก็เต็มแล้วนะ ก็ถือว่าชาร์จได้ไวดีอยู่ ผมมามาลองใช้งานให้ชมกันนะ เบื้องต้นเนี่ยก็จะใช้เป็นโหมดขันสกรูนะครับ ก็ไว้สำหรับงานขันสกรูเข้ากับงานไม้โดยทั่วไป นี่ครับ ยิงเข้าได้แบบนิ่มๆเลยนะ เราสามารถควบคุมรอบได้ดีจากการกดสวิตช์นะครับ หรือจะเอาไว้ยิงสกรูปลายสว่านเข้ากับเหล็กแบบนี้ก็ได้นะ เผื่อเราไปยิงเข้ากับแผ่นเหล็กแผ่นสังกะสีเข้ากับโครงเหล็กนะครับ นี่ก็ยิงได้แบบนิ่มๆ เปลี่ยนมาใช้หัวบล็อกขนาด แปด มิลนะครับ เอามายิงกับ สกรูปลายสว่านที่เป็นหัวหกเหลี่ยมแบบนี้นะ เอามาใช้กับสกรูที่ตัวยาวมากขึ้นนะ เอามายิงเข้ากับงานไม้ดูว่ามันจะสามารถยิงได้สุดไหมนะครับ ก็ยิงได้สุดอย่างง่ายดายนะ ไม่ยากเลย เพราะว่าแรงบิดมันสูงถึง ห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะ ก็ไว้ไปยิงพวกหลังคาเมทัลชีตติดกับแปเหล็กโครงเหล็กแบบนี้ได้เลยนะ ด้วยขนาดที่มันกระทัดรัดเนี่ย เวลาเราปีนป่ายไปใช้งานบนที่สูงก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ มาถึงโหมดเจาะกันบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดเจาะธรรมดาที่เอาไว้สำหรับงานเจาะไม้เจาะเหล็ก พี วี ซี ทั่วไป อ่ะนะครับ เจาะงานไม้นี่ต้องบอกว่าชิวๆสบายๆอยู่แล้วนะ เอามาเจาะเหล็กให้ชมกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กบางเหล็กหนาตัวนี้ก็สามารถที่จะเจาะได้นะ เพียงแต่ว่าดอกสว่านมันก็ต้องมีคุณภาพที่ดีด้วย มันถึงจะเจาะเข้าได้อย่างรวดเร็วง่ายดายแล้วก็ราบรื่นด้วยนะครับ มาใช้เป็นดอกโฮซอกันบ้างนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะ ยี่สิบห้า มิล ถ้าหากว่าตัวสว่านมันไม่ค่อยจะแรงพอเนี่ย มันจะเจาะไม่เข้านั่นเอง หรือเราจะใช้เป็นดอกอเนกประสงค์เอาไว้สำหรับงานเจาะกระเบื้องต่างๆก็ได้นะครับ สารพัดประโยชน์เลย เปลี่ยนมาเป็นโหมดเจาะปูนกันบ้างนะ อันนี้ใส่ดอกเจาะปูนไปเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเอามาเจาะแท่งปูนแบบตันๆแบบนี้เลยนะ นะครับ ตันๆแน่นๆ ก็สามารถที่จะเจาะเข้าได้อย่างไม่ยากเย็น ดังนั้นแล้วงานพวกก่ออิฐก่อบล็อกฉาบปูนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ง่ายๆ สบายๆอยู่แล้วนะครับ จากที่ผมได้ลองทดสอบใช้งานมาในหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวน่าใช้งานนะครับจาก TEXUSBULL เป็นแบรนด์ใหม่ๆที่อยากจะให้ลองนะ เพราะว่าตัวสินค้าของเขาเนี่ยคุณภาพดีมีประกันด้วยนะครับ ตัวเดียวเนี่ยใช้งานได้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นงานขันงานเจาะธรรมดาหรือว่าเจาะกระแทกก็ได้ มีติดบ้านไว้สักหนึ่งตัวยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ท่านไหนที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมแปะพิกัดสินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากตรงนั้นได้ ในส่วนของราคาแบบครบเซตอย่างที่ผมมารีวิวให้ชมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และถ้าหากว่าเป็นตัวเปล่าอย่างเดียวเนี่ยแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าราคาในแต่ละร้านค้าเขาอาจจะมีแตกต่างกันไปบ้าง ยังไงลองเช็คราคาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเอามารีวิวให้ชมกันพอสมควร น่าจะจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ